อุดรธานีเฮลั่นวัด สมหวังตลอด 11 งวด งวดนี้ตามนี้โชคดีทุกคน ชุดเด็ดตาไข่บันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรม งวดวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 แน่นอนค่ะสำหรับเลขชุดนี้แนวทางนี้ ถือเป็นเจ้าเก่าขาประจำที่จากผลงานตลอด 11 งวดก่อนหน้าถือว่าไม่ธรรมดา และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง รีบส่องรีบจัดระวังเจ้าอั้นชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับของตาไข่บันดาลทรัพย์ วัดศรีทรงธรรมจังหวัดอุดรธานี ก็คงพอที่จะทราบถึงเรื่องราวความปังความเฮง โดยเฉพาะในบางครั้งบางงวด ที่ชุดตัวเลขที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ ก็ส่งผลให้แฟนคลับยิ้มหวานไปตามๆกัน ยกตัวอย่างเช่นใน 2 งวดล่าสุด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ชุดตัวเลขอ่างน้ำมนต์ที่ทางวัดปล่อยออกมาในวันหวยออก ก็มีครบคู่เลขที่ละไมคล้ายกับ 61 หรือ 16 ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ ต่อเนื่องในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ที่เพิ่งผ่านมา ถึงแม้ชุดเลขในอ่างน้ำมนต์จะเข้าไม่ครบ 2 ตัว แต่ชุดเลขธูปมงคลที่ป้าปะลงให้ ก็มีคู่ 53 สุดสวย แน่นอนค่ะใครชอบเลขนี้และตามก็คงยิ้มหวานไปตามๆกัน ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันดีก่อนวันหวยออก ทางวัดก็ใจดีไม่รอช้าที่จะปล่อยเลขเด็ดออกมา เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานำไปลุ้นรวยกัน เริ่มต้นกันด้วยชุดอ่างน้ำมนต์ตาไข่บันดาลทรัพย์ ที่จากการสังเกตในงวดนี้ก็อาจจับคู่ได้เป็น 10 หรือ 70 และ 685 แต่ว่าไปแล้วถ้าสังเกตการเรียงตัวของตัวเลขในแนวดิ่ง ชุด 18 05 ก็น่าสนค่ะ ยังไม่พอแค่นี้ เพราะทางวัดยังใจดี เผยเลขธูปมงคลอีกชุด ซึ่งก็แลเห็นเป็นเลขสุดสวย 381 รวมทั้งชุดเลขปลายประทัดที่เขาจุดเสี่ยงดวงในงวดนี้ ก็สวยๆชัดๆ 70 558 เอาละสิเพื่อนๆในงวดนี้เลขทั้ง 3 ชุด มีเลข 0 8 5 1 หรือ 7 ตรงกันเดะ โดยเฉพาะคู่ 8558 0770 หรือ 1001 งวดนี้คงหากันไม่ได้แล้วค่ะ สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคน ป้าป๊าแค่แบ่งปันเป็นแนวทางเท่านั้น ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่จากผลงาน 14 งวดก่อนหน้านี้ มีเลขเข้าอย่างน้อย 2 ตัวมากถึง 11 งวด ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญกับทางวัด เพราะช่วงนี้ทางวัดต้องการทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก ในการบูรณะศาลาการเปรียญ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชี หรือเบอร์ติดต่อของทางวัดกันได้เลยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันค่ะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ